ซัปโปโรจะดึงใครมาแทนที่เจชนาธิป จากที่แฟนบอลชาวไทยทราบกันดีนะครับว่าจากข่าวลือที่ผ่านมา หลังจากที่มีการยืนยันชัดเจนว่าเจชนาธิปจะย้ายสโมสรจากคอนซาโดเล ซัปโปโรไปคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็มีการพูดกันอย่างกว้างขวางนะครับว่า นักเตะคนนี้จะไปแทนที่เจ นักเตะคนนั้นจะไปเจลีก วันนี้นะครับ Changsuek Spotlight จะพาทุกท่านไปเจาะประเด็น แข้งช้างศึกคนไหนที่จะมาแทนที่เจชนาธิป แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจทีมงานช้างศึก และใครที่อยากสนับสนุนช่องช้างศึก สามารถสมัคร Membership ที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับชมคอนเทนต์สุด Exclusive ก่อนใครได้เลยนะครับ ข่าวลือที่พูดกันมาว่านักเตะคนนั้นคนนี้จะไปเจลีกนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นทุกปีแหละครับ เชื่อว่าทุกคนคงจะพอได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแหละ แต่การจะได้ไปเจลีกนั้น มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ ทั้งองค์ประกอบในเงื่อนไข ราคาค่าตัว ค่าเหนื่อยนักเตะ และอื่นๆ มันมากมายเหลือเกิน และที่เป็นกระแสที่พูดถึงกันมาอีกในครั้งนี้ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากการย้ายทีมของเจชนาธิป ซึ่งไม่กี่วันก่อน เจก็ได้ออกมาเผยว่า สุภโชคสารชาติ แนวรุกรุ่นน้องทีมชาติไทย มีฝีเท้าที่ดี มีความพร้อมที่จะไปค้าแข้งที่เจลีกมากที่สุด ประกอบกับการที่มีรายชื่อสตาฟทีมงานของคอนซาโดเล ซัปโปโร ในฤดูกาลถัดไป มีชื่อของทิซัง ซึ่งเป็นล่ามประจำทีมของเจชนาธิป ทำให้หลายคนตีความกันไปว่า หรือนี่คือสัญญาณบางอย่างจากคอนซาโดเล ซัปโปโร เพราะการที่เจย้ายทีมไปแล้ว ทำไมทิซังถึงยังอยู่ หรือจะมีคนไทยเข้าไปร่วมทัพกับคอนซาโดเล ซัปโปโร ภายหลังนะครับ ก็มีบทสัมภาษณ์ของทิซังที่เปิดเผยว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการตลาด เพราะก่อนหน้านี้การที่ซัปโปโรเองมีเจชนาธิปอยู่นั้นทำให้มีฐานแฟนรวมถึงสปอนเซอร์เติบโตขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ซัปโปโรจะทำคือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการคว้านักเตะไทยไปร่วมทีมเพิ่ม เพื่อรักษาฐานแฟนบอลชาวไทยเอาไว้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของการตลาดเพียงอย่างเดียว ที่จะเอาใจแฟนบอลเท่านั้น เพราะหากมีแฟนบอลมากแค่ไหน แต่ผลงานของทีมออกมาไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่เป็นที่น่าพอใจ ก็คงไม่ใช่สิ่งที่แฟนบอลและสปอนเซอร์จะยอมรับได้ ดังนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นแคนดิเดตในครั้งนี้ ต้องมีส่วนผสมทั้งฝีมือ ชื่อเสียง และฐานแฟน เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว แก้ปัญหาการเสียชนาธิปไป ทั้งในสนามและนอกสนามด้วยนักเตะไทยคนใหม่ ย้อนมาที่คำถามนะครับว่า แล้วใครล่ะ แคนดิเดตที่ว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับ สุภโชคสารชาติ เรียกว่าข่าวที่ออกมาและถูกพูดถึงเต็มไปหมดในช่วงนี้ กับผู้เล่นกำลังหลักทีมชาติไทยชุดล่าสุด พี่ชายของสุพนัทเหมือนตา เป็นผู้เล่นที่ฟอร์มจี๊ด มีความคล่องตัวสูง โดดเด่น ทั้งความเร็วและการยิงประตูที่เฉียบคม ที่ช่วงนี้มีข่าวว่าจะมาเสียบแทนเจแน่ๆ และเจก็ออกมาเอ่ยปากชมสุภโชคก่อนหน้านี้ว่าเหมาะสมที่สุดกับเจลีกอีกด้วย อันดับสองนะครับ คงหนีไม่พ้น เพราะถูกพูดถึงอย่างมากในฟอร์มการเล่นจาก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ ลงนัดไหนจับโยกไปอยู่ตำแหน่งไหน ก็รักษาฟอร์มและสถิติ เรียกว่าดีมากๆ จนมีคำค้นหาชื่อของวีระเทพป้อมพันธ์สูงมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งคนที่เซียนหลายคนบอกเลยนะครับว่าคนนี้แหละ Born to be Superstar ในอนาคต เพราะเป็นดาวรุ่งตั้งแต่สมัยเล่นฟุตซอลยันฟุตบอล ส่วนอันดับสามนะครับที่คนพูดถึงก็คือยิมวรชิต ดาวรุ่งที่มีทักษะการเล่นดีเยี่ยมจนรุ่นพี่หลายคนเอ่ยปากชม และยอมรับในฝีมือ แต่ว่าเจ้ายิมวรชิตนั้นอุปสรรคสำคัญที่สุด คือเพิ่งย้ายทีมไปที่ บี จี ปทุม ดังนั้นจึงคาดการณ์กันว่ายิมน่าจะเป็นไปได้ยากกับการย้ายทีมในช่วงนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งชื่อที่น่าจับตามองไปถึงอนาคตว่าจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมช้างศึกแน่ๆ ก่อนปิดท้ายคลิปทางที่ซังเองก็แย้มๆออกมาเรียบร้อย ว่าทางทีมซัปโปโรและที่ซังเองมีผู้เล่นในใจไว้อยู่แล้ว นั่นก็คือสุภโชคสารชาติและวีระเทพป้อมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสนักเตะคนอื่นๆ เพราะคงต้องรอดูผลงานของนักเตะกันต่อไปอีกนิด พร้อมแย้มด้วยว่ายังมีตำแหน่งแนวหลังที่ยังมองไว้ในอนาคตอีกด้วย และยังแอบมีข่าวลือกับทางญี่ปุ่นช่วงนี้ว่าโนโนมุระประธานสโมสรจะติดต่อเจรจากับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อยืมตัวสุภโชคสารชาติ ไปทดสอบฝีเท้าหลังจบรีโวลีก เรียกว่ามีโอกาสสูงมากๆกับแข้งไทยแน่ๆ แต่ยังไม่บอกว่าคนไหนนะครับ เพราะต้องการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อความรอบคอบและความมั่นใจก่อนซื้อตัว เพราะอยากซื้อมาแล้วมีฝีมือมากพอที่จะลงเล่นในสนามกับเพื่อนร่วมทีมได้ สำหรับแฟนบอลชาวไทยเองก็มาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้กับแข้งช้างศึกกันนะครับว่าจะมีใครที่จะได้ไปเจลีกอีกหรือไม่